ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ นี่คือเรือสปีดโบ๊ทที่ผมขับมาตั้งแต่ก่อนนู่น ก่อนนู่นอะนู่นนะ เกาะเกิดทะเลทรายนะ ว่าหนาผมมีดักเบดได้ไง ก็อะไรล่ะครับ คิตันช็อปครับแนะนำนะแนะนำมาคิตันช็อป ส่วนที่ผมซื้อก็จะเป็น อันนี้ฮะ duck bait นะ แล้วก็ ข้างบนเนี่ย boat เนี่ย โอเค เราไปกันเลยนะ แต่ว่าผมเวลเจ็ดร้อยพี่เวลเจ็ดร้อยแล้วพี่ไปโลกใหม่ได้ยังไปได้แล้วนะ อ่า วันนี้ผมก็จะมาพาน้องๆไปดูโลกใหม่นะ ว่าผมไปกันยังไงขั้นแรกเราอะ ที่ผมไม่อยากใช้หุ่นแสงเพราะว่าไม่อยากบินนะขี้เกียจบิน เออ นั่นแหละ เราก็ไปที่เกาะคุกเอ็มเพอร์ดาวครับ ไป ขับไปยาวๆโอเคผมไม่อยากขับเรือ เรือช้า บินดีว่า ไปเลยโอ้โห ไม่เห็นเรือแล้วจังหวะนี้ ให้บิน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 โอเคพอมาถึงตรงนี้ให้สไลด์สไลด์สไลด์ สไลด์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 ก็จะมี เอ็น พี ซี ตัวนี้นะฮะเออมีตัวนี้แล้วก็กดคุยกับมัน นะแล้วก็กดแท็ก โอเคแล้วเราก็จะได้ คีย์มานะแต่ผมไม่ได้เพราะผมทำ quest นั้นไปแล้วไงเออพอเราคุยกับอันนี้ให้เรากดไปที่หน้าต่างตรงนี้ฮะแล้วมันจะมีคำว่าคีย์ตรงนี้แล้วท่านผู้ชมก็เก็บคีย์เอาไว้แล้วก็กดตรงนี้ฮะ กดตรงไหนก็ได้เออแล้วก็ไปที่เกาะหิมะฮะ รู้สึกไม่เห็นเรือสปีดโบ๊ทตัวเอง โอเคผมว่ามันน่าจะไม่เห็นเป็นอย่างมาก มาละ โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะ ให้ท่านผู้ชมอ่ะเอาคีย์มาเปิดตรงนี้ เนี่ยเอาคีย์มาเปิดตรงนี้ หยิบที่หน้าต่างเพราะว่าผมทำไปแล้วนะหยิบคีย์แล้วก็เอามาเปิดประตูตรงนี้ ไอ้วักวักเข้าไปวักเข้าไปวักเข้าไป โอเครอแป๊บหนึ่งนะโอเค โอเค warp ได้แล้ว แล้วพอทุกคน warp เข้ามาเสร็จปุ๊บ ให้ทุกคนทำการ ฆ่าบอสไปเรื่อยๆ จนมันมีคำพูดนะฮะ แล้วมันก็จะบอกว่าให้ทุกคนไป หา เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งอะแต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ โอเค เราก็ต้องไปเกาะกลางนะฮะ เกาะที่มันมีซออยู่ ชอบเรียกว่าซอ เอ้ยตายตายตาย นี่แหละที่ผมไม่อยากใช้ผล ผมจะไม่ยอมเสียเงิน ผมจะบิน บินไปเลย อาจจะเสียงดังรบกวนหน่อยนะฮะ เรือใครอะ ช่างมันนะ เราไปกันของเราดีกว่านะฮะ ถ้าถามว่าวิธีการทำ ดาบโยรู วี ทู ทำยังไงนะ เดี๋ยวผมก็จะสอนในคลิปนี้ไปด้วยเลย อ่ะ แล้วทุกคนก็มาคุยกับเจ้าตัวนี้นะฮะ เออ แล้วมันก็จะปะพาเราไปโลกใหม่กดเย็ดไปนะฮะ หลังจากนั้นนะ วิธีการทำ วี ทู ดาบโยรู วี ทู นะฮะ ให้เรามาที่เกาะ ผมส่วน ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าต้องเกาะกลางหรือเกาะน้ำแข็งนะ ลองเกาะกลางก่อนนะฮะ เพราะเพื่อนบางคนก็บอกว่าเกาะกลางเพื่อนบางคนเขาก็อาจจะบอกว่า อืม ผมว่าน่าจะไม่ใช่อันนี้แล้ว สักครู่นะครับ ให้ผมรู้แล้วให้เราทำการไปเกาะน้ำแข็งนะ เพราะก่อนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่ ให้เราทำการไปเกาะน้ำแข็งนะครับ อ่ะพอเรามาเกาะน้ำแข็งเสร็จปุ๊บ เราก็ลงมานะฮะ โอเคแป๊บนึงนะ คุยกับเจ้า เอ็น พี ซี บ้านตัวนี้นะ เออนี่ แล้วทุกคนรอ เก้า Robux กดอันแรก แล้วมันก็มีเขียนห้าแป๊บนึงนะ ที่สอง การแรก ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่ใครที่รับ quest เป็นหรือว่ารู้ว่ามันต้อง มันต้องรับ quest ที่เกาะกลาง มันต้องรับ quest ที่เกาะน้ำแข็งนะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะไปเก็บจดหมายที่ไหนผมจะมาบอกนะฮะ ก็คือเราต้องใช้โยรู ก็คือเราต้องมีโยรูก่อนนะฮะ อ่ะ แล้วมาที่เกาะน้ำแข็งนะฮะ จะเห็นเงาเงาวาวๆตรงนี้นะ ให้ฟันไปฮะ นี่ฮะ เก็บไปเลยหนึ่งจดหมาย ให้เก็บไปนะฮะ โอเค ผมไม่รู้ว่าโยรุผมมัน วี ทู หรือเปล่า นะ เออ เดี๋ยวลองใช้ดู นะ โอเคครับ วี ทู ครับ วี ทู ครับ
อุ๊ย อะไรเนี่ย
น่าจะ วี ทู นะ เกาะต่อไปนะครับ ก็คือ เกาะ เอาใกล้ๆก่อนเลยก็แล้วกัน เกาะลอยฟ้าครับ โอเค หลังจากที่เรามาถึงเกาะลอยฟ้าแล้วนะท่านผู้ชม แล้วก็กดค้างบินไปเลย มาด้วยเกาะเกาะลอยฟ้าชั้นที่สามตรงนี้นะ อ่า นี่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ ตรงนี้ฮะ แล้วให้เราสไลด์สไลด์มาตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้เลยครับ แล้วให้เราใช้โยรูฟันมันเข้าไป มันก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ ก็รับไปเลย แป๊บนึงนะฮะ ต่อไปนะครับ เกาะสุดท้ายฮะ จุ๊บ อะไร เกาะนี้นะใกล้ๆเลย ไปเลย ชอบมีอะไรมาไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ใกล้ถึงแล้วฮะ รอสักครู่ครับ ใกล้ถึงแล้วครับ นี่มาถึงละ เกาะนี้เลยนะฮะ นี่ เกาะ เอ่อ มารินฟอร์ดใหญ่นะฮะ ให้เรามาที่หลังมารินฟอร์ดนะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะฮะ
เป็นไงกัน
ตรงนี้เลย แล้วเราก็ลงมา
ต้องยอมไม่นอนเลยอะ
หาก่อน
ต้องยอมด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
มองเห็นไหม
จำไม่ค่อยได้แล้ว
มองเห็น
ผมจำอะไรไม่ค่อยได้
โอ้โหหยุด รู้จักพอแล้วป้าเร็ว
โอ้นี่นี่นี่เจอแล้ว
มองเห็น
พอเรามาหลังมารินฟอร์ดปุ๊บ คุณจะเห็นต้นไม้ตรงนี้นะ ต้นไม้ตรงนี้ ต้นไม้ตรงนี้นะ เนี่ย ต้นไม้ตรงเนี้ย เนี่ย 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 แล้วเราก็ลงมานะฮะ เราจะเห็นเงาบางบางบางหน่อย แล้วเราใช้ skill หนึ่งเปิดเข้าไปนะ มันจะเป็น
หายไป น้องเจ็บแขน ป้าดูดิ พัฒนามากเลยอะ
โอเคเราพังเข้าไปฮะ พอมาถึงจุดสีเหลืองแล้วนะเอาผิดผิดแป๊บนึง
อยากให้การเรียนพัฒนาบ้างอะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เอาเอาเออเออ
ไอ้หมา
ทางนี้นะฮะเออ
ชอนรู้ไหมชอนร้องได้หมาชอน
รอ skill มาก่อนฮะ
มา
โอเคฮะ
จริงๆ ชอนก็รับรู้สิ่งอื่นบ้าง
นี่ฮะ
อะไร
ใกล้ละ
อ้าวแล้วมันเป็นอย่างนี้ได้ไงอะ
นี่ฮะ
อะไรอะ
โอเค
ไม่ทราบ ผมจะเวียนหัว เขียนมาด้วยนะ
คืออะไร
เขียนมาด้วยต้อง เขียนเรียนหนังสือ
ก็ โอเคนะฮะ
หนูจะย้ายไปอยู่ในป่ากันดี
มาเอา
จะได้ไม่ต้องเรียนหนังสือไง เอาปะล่ะ เอาไหมอ่ะ
เอา
มี
โอเคฮะ
เด็กคนหนึ่งอ่ะ
โอเคฮะ
เขาเป็นแบบ
สำหรับวันนี้ก็ยังไม่จบเป็นเท่านี้นะฮะ
เขาเป็นคล้ายๆเด็กสมองโตพี่ป๊อปอยู่ปหนึ่งเหมือนกัน
หลังจากนั้นนะฮะเราก็จะได้โยรุวี
แต่เขาจะสูงอ่ะ
ทูมา
แล้วเขาก็จะมีความกล้าพอสมควร
ต้องกลับไปคุยกับเอ็น พี ซีก่อนนะ ถึงจะได้โยรุวีทูมา
พ่อแม่เขาก็จะสอนสอนแบบ
อ่า
พูดภาษาอังกฤษอ่ะ
เน้นๆกันบ้างฮะ วันนี้สนุกกันไหม
เขามีความกล้า
ผมรู้ผมสนุกมากนะแล้วท่านผู้ชมล่ะ
กล้าพูดกับทุกคนเข้าหาทุกคนเขาเอาเค้กไปให้
อืม ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ก่อนหน้านั้นอ่ะคือเขาสังเกตอ่ะ น้องมันมาออกมาจาก
เข้าบอสปิดท้ายดีกว่าฮะ
ห้องใช่ปะ จะกลับบ้านมาทักทาย
มาจ้าบอส อ๋อผมก็ว่าอยู่ตัวอะไรตีผม
เออคนหนึ่ง ก็บอกว่า Good morning
นี่
No afternoon
จะมีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ
ซึ่งมันเป็นตอนเย็นแล้วอ่ะแล้ว Good morning เลยอ่ะ
โอเค สำหรับวันนี้
แม่เขาก็เป็นแบบว่าวิชาการ
ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะฮะเอออีกอย่างหนึ่งนะฮะ
แม่เขาสอนภาษาอังกฤษกับหมอ
เวลาพวกคุณเล่นซ่อนแอบที่เกาะอะไรเนี่ย
คุณแจ๋วอยู่ห้องคุณแจ๋วคุณแจ๋วเลยบอกว่า
ผมมีสูตรลับนะ
เด็กคนนี้เขากล้าเข้าหาทุกคนแต่บางครั้งเขาอาจจะมีกิริยาที่ไม่
ก็คือให้คุณติดตรงไหนก็ได้ของบ้านนะ แล้วคุณก็ กดชิปล็อกสีฟ้านะ แล้วคุณก็หันอย่างนี้
ที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่
แล้วคุณก็
แต่
ซื้อวาร์ปมา
เขามีความกล้าแล้วเขาเป็นเด็กสมองโตที่
แล้วกดวาร์ปแล้วก็กดตรงพื้นบ้านนะ ที่เราจะวาร์ปเข้าไป
คือหัวเขาจะโตอ่ะ
แบบนี้ฮะ
ไม่
มาทำไม่ได้
โต
เราวาร์ปกันเออ
โตดูออก
แบบนี้นะ อืม เราก็จะทำได้
เป็นเด็กคนโตอ่ะ
หรือวิธีหนึ่งนะ ที่
เขาเชื่อไหมวันนั้นน่ะเขาเดินมาหาหมาม้าแล้วเขา
ถ้าเราใช้ชิปล็อกไม่เป็นนะฮะ เราก็สไลด์สไลด์สไลด์จนกว่าหัวเราจะติดนะ
เขาแบบตื่นเต้นแทนชอนว่าวันนี้วันเกิดชอนมีเค้กเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอ่า อย่างเงี้ย พอหัวติดปุ๊บ เราก็จะสามารถวาร์ปเข้าไปได้นะ เราก็จะวาร์ปแบบนี้นะฮะ เพราะคนก็จะหาเราไม่เจอนะ
หมาไม่ได้ว่าชอนชอนก็ฟัฟังดีๆก่อน
อ่ เดี๋ยวผมขอว้าวออกมา
ไม่ชอบพี่เอ็มนะ
ง่า
ไม่
ว้าไม่ได้
เออจีบเขาเขาไม่ชอบ
เพราะว่าหนึ่ง
ไม่ชอบผู้ชายลักษณะ
ที่ผม ว้าตายว่ะเออ
ขี้ก้างอ่ะเขาไม่ชอบคนผอมผู้ชายแบบขี้ผอมขี้ก้างเขาไม่ชอบ
ได้ ได้ได้ ไอเนี่ยตาย
มันดูโง่
ไม่ได้พูดเอาใจเขาใช่ไหม
เม็ด
ไม่มันดูโหงวเฮ้งไม่ผ่าน เออ
ที่จริงผมว่าเรา ควรฟาร์มตั้งแต่เวลเจ็ดไปจนเว
เขาดูโหงวเฮ้งตรง
เองก็รวยนะ
ลเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสิบแปดไม่ก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะฟาร์มที่
รวยเท่าเมียปะ
บอกว่าตัวเซเว่นฆ่าบอสไปฆ่าบอสมาเดี๋ยวก็ได้เองฮะ
เขาก็วาสนาดวงการแพทย์ไม่ดีกันทุกวันนี้เขาก็โดนเมียเขาข่ม
ผมนี่โอ้โห เสียรหัสไปเยอะเลยเพื่อน
เขาก็อึดอัด
เพื่อนแกล้งนะ เพื่อนแกล้งเสียรหัสไปอย่างเยอะ
เชื่อปะล่ะ เมียเก่งกว่าไม่มีผู้ชายคนไหนชอบเมียที่เก่งกว่าหรอก
อ่าแล้วง่ายวันนี้ก็
เพื่อนเขาอะ
สนุกกันมากเลยครับ
เป็นผอผัวมันยังบอกเลิกเลย
สนุกกันไหม คอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขนาดผอประจำจังหวัดอะ
บ๊ายบาย
ไม่มีผู้ชายคนไหนเขายอมรับเมียที่เก่งกว่าเขา
เย้
มีความสามารถมากกว่าผู้ชายหรอก